เด็กๆลองทายดูสิว่าเรามาทำอะไรที่บ่อทรายนี้คะ
เรามาทำแปลงน้ำกันน้ำ
โอ้แปลงนากั้นน้ำ
คันกั้นน้ำห้ามให้น้ำท่วมนา
อุปกรณ์ที่ช่วยป้องกันน้ำท่วมเหรอคะมันแล้วมันจะมีอะไรบ้างของเล่นมีของเล่นแล้ว
ของเล่นทำได้
แล้วถ้าเราจะต้องใช้
ของเล่นทุกอย่าง
ของเล่นทุกอย่างเลย
ต้องหยิบมาทุกอย่าง
น่าสนใจ มีอะไรอีกนอกจากของเล่นมีอะไรอีกไหมคะ
มีทราย
มีทราย
ให้ขุด
โอ้มีทรายให้ขุดน่าสนใจอ่ะนอกจากของเล่นกับทรายแล้วมีอะไรอีกคะ มีอะไรอีกมีอะไรอีกลองสำรวจรอบตัวซิรอบตัวเรามีอะไรบ้างนะ
มี
ใบไม้ ก้อนหิน ก้อนหินโอ้มีก้อนหินเยอะแยะเลยเพราะฉะนั้นวันนี้
กิ่งไม้
กิ่งไม้ด้วยโอ้ เราจะมาในธีมการสร้าง ที่ป้องกันน้ำท่วมจากธรรมชาติ
โอ้โหไม่ได้เลย ว่าได้นิดนึง
ต้องเอาหินนะเอาหินมากั้นนะเอาหินมากั้น
วิธีการป้องกันน้ำท่วมอยู่เอ๊ะเขาจะมีวิธีอะไรบ้างนะ นอกจากใช้ทรายแล้วก็จะสามารถ
แบบนี้ได้ไหม อันนี้เป็นนาของน้องฟังใช่ไหม
นี่คือบ้านของพี่คุณแม่ แล้วนี่คือบ้านของพี่หนูนี่ กับป๊าป๊าและแฮตติก
โอ้
โอ้ดูวิธีคิดของกลุ่มนี้
นี่ เมื่อกี้นะคะได้สอบถามสัมภาษณ์เขาไปแล้วเขาบอกว่าต้องเอาหินมาช่วยป้องกันน้ำท่วม
เหรอต้องลองดูแล้วว่าเขาจะทำยังไง
ใช่ เดี๋ยวเราจะต้องใช่ค่ะเดี๋ยวเราจะแอบดูว่าถ้าเขาเอาน้ำมาราด
อือหือนั่นแหละเนาะ
ป้องกันได้หรือเปล่า เอามาไว้ตรงไหนล่ะคะเราขอบคุณเพื่อนแล้วใช่ไหม ขอบคุณนะคะ
น้ำไปตรงนี้ใช่ไหม ตรงนี้เป็นแก้มลิง ตรงนี้เป็นแก้มลิง น้ำไปทางนี้
เวลาคุณพ่อคุณลูกเล่นด้วยกันสนุกจังเลยนะคะ สังเกตเนาะรอยยิ้มแล้วก็เสียงหัวเราะเด็กๆเต็มที่มากเลยค่ะ วันนี้เนาะเราก็ได้เห็น บทบาทของคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ลูกๆนะคะมาเล่นด้วยกันที่โรงเรียนค่ะ
เราก็จะให้เวลากับเขานะคะในการที่ได้คิดค้นคิดแก้ปัญหาและคิดวิเคราะห์ด้วยตัวเอง ตอนนี้นะคะเหลือเวลาอีก5 นาทีนะคะเด็กๆ
เหมือนรู้นะว 5 นาทีเท่าไหร่
เอาเยอะกว่านี้ไหม
พอรู้ว่าเหลืออีก 5 นาทีเด็ก ๆ เริ่มบอกว่าพ่อช่วยหน่อย เด็กๆเขารู้การกำกับตัวเองแล้วก็รู้การบริหารจัดการเวลานะคะ เพราะว่าเขาถูกฝึกวินัยเชิงบวกแบบนี้มาระยะหนึ่งแล้วค่ะ ก็เลยทำให้เขามีความเข้าใจว่าในช่วงเวลา 5 นาทีนี้ประมาณเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นในเรื่องวินัยนะคะ ต้องทำเป็นประจำสม่ำเสมอค่ะ
ในระหว่างนี้นะคะ ก่อนที่จะหมดเวลา ถ้าเด็กๆคนไหนรู้สึกว่าพอใจกับผลงานตัวเองแล้ว สามารถเริ่มเก็บของ สามารถนำธรรมชาตินะคะ กลับสู่ที่เดิมของเขาได้เลยนะ แล้วก็ล้างมือล้าง
หนักไหมครับ ต่อไปทำน้ำท่วมหรือยัง ใครจะเป็นคนทำน้ำท่วม โอ้น้ำท่วมมาแล้ว
โอ้โหฝนตกหนักน้ำท่วมเลย
ไม่ท่วมเพราะอะไร
ตรงนี้เพราะว่านี่กำแพงนี่นาอันนี้เขื่อน เราทำร่อง
โอ้โห
เทเลยเทเลยตอนนี้เราทำเสร็จแล้วดูว่าน้ำท่วมไหม
โอ้น้ำท่วมมาแล้ว
โอ้
น้ำท่วมมาแล้ว
ย
happy ทำไมหนูถึงรู้สึก happy คะ
เพราะว่าน้ำ
โอ้น้ำไม่ท่วมนาเลยใช่ไหมแล้วหนูใช้อะไรบ้างคะ
ใช้ก้อน ใช้ ลูกเป็ด
อ๋อลูกกลมๆใช่ไหมคะแล้ว
ลูกตีนเป็ด ผลการทดลองเป็นไงบ้างคะ
ครั้งแรกนะ
โอ้ครั้งแรกน้ำท่วมแล้วหนูแก้ปัญหายังไงคะ อ๋อราดริมๆก็เลยเป็นยังไงต่อลูก น้ำไม่ท่วม
น้ำท่วมเป็นครึ่งหนึ่ง
อืมน้ำท่วมเป็นครึ่งหนึ่งโอเคอ่ะขอ
รู้สึก happy แต่ว่าแค่ไฮติกก็ทำที่ขุดใหญ่ๆนะ
อืม
เราต้องเอาน้ำเยอะๆแล้วให้ท่วม แล้วคุณแม่ก็คนละทำเลยนะหนูก็ทำใหญ่แต่ว่าต้องใช้อุปกรณ์นะแล้ว แล้วนะ แล้วกับทราย
อืม
มันก็กลายเป็นท่อเลย
โอ้ใช้เยอะเลยใช่ไหม
ว่าเขาได้คิดเองครับ แล้วก็ได้ทดลองว่าที่เขาคิดนะครับ มันโอเคไหมครับ
โอ้ค่ะ
ที่เขาได้ทดลองครับ
ค่ะ แล้วความรู้สึกที่ได้เล่นกับลูกล่ะคะคุณแม่
เขาก็สร้างสรรค์กว่าที่เราจะคิดเนอะเพราะเด็กเขาก็จินตนาการเขาไม่มีขอบเขตเขาไม่ได้เหมือนกับว่ามีข้อจำกัดเขาก็คิดถึงความเป็นไปได้ทุกๆอย่างแล้วก็เอามาสร้างสรรค์ผลงานของเขา
อืม ว้าว
ง่ายได้เลยค่ะ ไม่ต้องแบบหรูหรามากเขาก็สามารถเล่นแล้วก็อยู่ได้นาน
ค่ะ ขอบคุณค่ะ